สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ วันที่ 1 ถึง 15 เดือนมิถุนายน 2565 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร คนวันพฤหัสบดีติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันได้ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาทเท่านั้น กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับในช่วง 2 สัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรที่คาดหวังแล้วมันไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่า นั่งกอดอกสิ่งที่ได้ไม่ดีสิ่งที่ดีไม่ได้ยังไม่แฮปปี้ยังไม่พอใจกับสิ่งที่คุณได้รับ หรือบางทีตัวคุณเองช่างเลือกมากจนเกินไป เลือกเยอะอันนั้นก็ยังไม่ดี อันนี้ก็ยังไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องพอใจกับสิ่งที่เราได้รับบ้าง ให้กำลังใจตัวเองบ้าง มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่บ้าง การคาดหวังเป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีหวังแล้วมัน หวังสูงจนเกินไป มันอาจจะทำอะไรให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลยกับสิ่งที่เราได้รับ อย่าเลือกเยอะมากจนเกินไป มีตัวเลือกให้เลือกเท่านี้ ก็เลือกช้อยส์ที่ดีที่สุดที่มีอยู่ หรือการตั้งเป้าหมาย การตั้งความหวัง ตั้งให้มันพอดีกับตัวเรา ตั้งไว้สูงเกินไป เวลาไม่ได้ดั่งใจกลายเป็นหงุดหงิดนะคะ จริงๆไพ่หนึ่งถ้วยเป็นความหมายที่ดี สัญลักษณ์ของความสำเร็จ สิ่งที่หวังตั้งใจเป็นไปได้ดั่งหวัง สิ้นสุดการรอคอยเสียที เต็มร้อยอาจจะได้สัก 80-90% เพราะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไร 100% คนตกงานว่างงานรอคอยฟังข่าวดีเรื่องงานได้เลย ได้งานใหม่แน่นอน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดี เพื่อนร่วมงานก็ ให้ความร่วมมือดี มันเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ มันเป็นสัญลักษณ์ของน้ำใจไมตรีที่มีให้กัน แล้วมันเป็นปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝน ทุกคนเหนื่อย คุณเองก็เหนื่อย แต่ท้ายที่สุดคุณจะได้รับความสำเร็จ และเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง จริงๆไพ่มองว่าดี แต่บางทีตัวคุณอาจจะหวังสูงไปนิดนึง หรือเลือกเยอะเรื่องมากมากไปหน่อย ความรักก็เหมือนกัน ความรักไม่มีใครได้ดั่งใจเรา คนที่มีคู่อยู่กันอย่างมีความสุข อยู่ด้วยกันแบบถนอมน้ำใจกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน อย่าอยู่แบบคาดหวัง เธอต้องเป็นแบบนั้น เธอต้องทำแบบนี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้ฉันไม่มีความสุข วันเกิดต้องมีเซอร์ไพรส์ วันครบรอบเธอต้องจำได้ บางครั้งเราไปกำหนดบทบาท ไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรแบบนั้นไม่ได้ เขาเป็นแบบนี้ เธอเป็นแบบนี้ ยอมรับในความแตกต่าง ยอมรับในข้อเสียของกันและกัน แล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข ใครอยากจะมีสมาชิกใหม่ ใครอยากจะได้ลูกได้บุตร ช่วงนี้แต่งงานแล้วเตรียมตัววางแผนมีลูกมีบุตรได้ สำหรับคนที่โสดอย่าเลือกเยอะ รักแท้แพ้ใกล้ชิด คนวันพฤหัสบดีจะมีคนใกล้ชิดใกล้ตัวที่เลื่อนสถานะความสัมพันธ์ ดูแลทนุถนอมกันแล้ววันหนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้รู้สึกเปลี่ยนไปจากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน คนใกล้ชิด คนใกล้ตัว จะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว ในกรณีที่โสด ถ้าคุณไม่เลือกเยอะมากจนเกินไป คนใกล้ตัวที่ดีที่ดูแลคุณได้ ตอบโจทย์เติมเต็มกับคุณทุกอย่าง เข้าใจคุณได้ทุกอย่าง นั่นแหละคือคนที่ดีที่สุด ส่วนกรณีเรื่องของการเงิน จริงๆการเงินเตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคนะ นกคาบเหรียญใส่ถ้วยข่าวดีเรื่องเงิน ใครกำลังรอคอยอะไรเรื่องเงินอยู่ มีโอกาสได้รับข่าวดี หรือแม้แต่เรื่องของโชคลาภ เน้นไปที่เรื่องของบ้านเลขที่ มีโอกาสได้ข่าวดีเช่นกัน ส่วนใครที่รอคอยโบนัส รอคอยการปิดยอด ช่วงนี้หวังเยอะไปนิดนึง ต้องได้โบนัสเท่านั้น ต้องได้เท่านี้ ยอดขายต้องได้เท่านั้นเท่านี้ จริงๆที่คุณได้รับอะ มันก็เยอะแล้วนะ แต่บางทีอย่างที่บอกอะ ย้อนกลับไปที่ประโยคแรก ความคาดหวังของคุณน่ะ มันเยอะมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้โบนัสเท่านี้ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็ดีแล้ว เดือนนี้ปิดยอดขายได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้ว บริหารการเงินให้ดี จัดการการเงินให้ดี สัญลักษณ์ของการกินดีอยู่ดี ยังมองว่าช่วง 2 สัปดาห์นี้ การเงินยังหมุนคล่องตัวอยู่ แล้วมองว่ายังมีรายรับเข้ามาเสมอๆ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินไม่ห่วง ห่วงแค่เรื่องของความคาดหวัง ห่วงแค่เรื่องของความหงุดหงิด และช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่า ระบบไหลเวียนโลหิตภายในร่างกายไม่ค่อยดี แล้วช่วงนี้คนวันพฤหัสค่อนข้างจะผิวแห้งนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับ จะปล่อยนกปล่อยกบปล่อยปลาปล่อยหอยขม จะทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง จะทำบุญถวายน้ำดื่มเป็นการเสริมดวงก็ได้ ดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ